พงศาวดารภูตเทพตอนที่ห้าร้อยเก้า บังอาจนัก อะไรกันนะ เจ้า เจ้าเป็นใครกัน เจ้าสามารถหลอมรวมจิตอสูรทั้งสามตนได้ยังไงกัน จิตอสูรอะไรกัน นั่นมันคือพลังของบรรพบุรุษข้าต่างหาก เอาเถอะ ข้าคือคนที่จะมาเอาชีวิตเจ้า หลงเทียนอ่าว เจ้ามีน้ำยาแค่นี้เองอย่างนั้นหรือ ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะ เจ้าแมลงชั้นต่ำ ปล่อยอย่างนั้นหรือ ได้สิ แต่เจ้าต้องรอก่อนนะ หมัดแรกสำหรับพี่น้องของข้าที่ล้มตายไป หมัดที่สองสำหรับความโอหังบังอาจของเจ้า หมัดนี้สำหรับนิสัยอวดดีและบ้าอำนาจของเจ้า หมัดนี้สำหรับความไม่ซื่อสัตย์และการทรยศหักหลัง และหมัดนี้สำหรับความล้มเหลวในฐานะพ่อของเจ้า พอ พอได้แล้ว หือ เจ้าบอกว่าพออย่างนั้นหรือ หน้าอกข้าเจ็บปวดเหลือเกิน ร้อนเหมือนกับไฟเผา นี่เจ้าทำอะไรกับข้า ก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะ แค่สอนบทเรียนเล็กๆน้อยๆนะ ฮึ จะหนีก็หนีไป
เฮ้ เจ้าคนเฮงซวยฮะพวกเราเพิ่งจะทิ้งนางไว้แท้ๆแต่นางดันตามมาหาพี่อสรพิษสีชาติซะแล้ว
ซุยหลิงดูเหมือนสองคนนั้นจะสนิทกันมากเลยนะ นี่แม่นางมังกรกับข้ามีเรื่องต้องสะสางกันหน่อย พวกเราขอตัวแยกไปสักครู่นะ
เอ๊ะ พี่อสรพิษสีชาติกำลังจะโดนสอนมวยเป็นการส่วนตัวซะแล้ว ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ทำไมท่านถึงปลอมตัวแบบนี้ ท่านกำลังทำอะไรอยู่กันแน่
อืม เดิมทีข้าวางแผนจะแฝงตัวเข้าไปในนิกายเทพอสูรเพื่อสืบความลับของพวกมัน แต่ดันไปติดร่างแหความขัดแย้งภายในของพวกมันซะได้
ท่านรู้ไหมว่าข้าตามหาท่านมานานแค่ไหน ข้าเป็นห่วงท่านแทบแย่ กลัวว่าจะเกิดเรื่องร้ายแรงขึ้นกับท่าน
เข้ามาใกล้ๆสิ ยูอิน ตัวตนของข้าจะถูกเปิดเผยไม่ได้เด็ดขาด เจ้าจะต้องเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับให้ข้า เข้าใจหรือเปล่า
ข้า ข้าเข้าใจแล้ว วางใจได้เลย ข้าจะไม่แพร่งพรายเรื่องนี้ออกไปแม้แต่คำเดียว
ดีมากงั้นกลับกันเถอะแม่นางมังกร ยูซินกับคนอื่นๆกำลังรอเราอยู่
ระวัง นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมสัตว์อสูรพวกนี้ถึงโจมตีพวกเรา การเคลื่อนไหวของพวกมันสอดประสานกันอย่างสมบูรณ์แบบ มีใครบางคนกำลังควบคุมพวกมันอยู่
แน่นอนว่าต้องมีคนบงการอยู่ มันคือพวกเหล่าเทพ พวกเราถูกเจอตัวอีกแล้ว ต้องรีบออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้
เทพงั้นเหรอ
ใช่แล้ว มันเป็นพวกเทพของจักรพรรดิปาด พวกเราต้านทานไม่ไหวหรอก เขาต้องมาถึงที่นี่ในไม่ช้าแน่ เราต้องรีบฝ่าวงล้อมออกไป
ทางนี้
ป้องกันตัวเองไว้ ถ้ามีโอกาสให้รีบหนีไปซะ ข้าจะถ่วงเวลาไว้ให้เอง
ล้อเล่นหรือยังไงกัน ข้าไม่ทิ้งเจ้าไว้ข้างหลังหรอก
ได้ งั้นพวกเราเผชิญหน้ากับมันด้วยกัน แต่ถ้าสถานการณ์เลวร้ายลง ให้แยกย้ายกันหนีทันที
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
อุ๊ยหลงอยู่อินรู้ตัวตนที่แท้จริงไปแล้วหนึ่งนะครับ แต่เรื่องราวในตอนหน้าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้เจอกันอีกทีครับ สวัสดีครับ